เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีธาตุดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์และราศีมังกรนะคะ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทิศทางภาพรวมโดยรวมนะคะ ในช่วงปีหน้าเป็นอย่างไรปี หกสิบหก นะคะ ก็ต้อง ในเรื่องของธาตุดินนะ ในชาวราศีกลุ่มที่เป็นชาวธาตุดินเนี่ย ต้องบอกว่าคุณจะค่อนข้างที่ พร้อม พร้อมรับมีดเลย เขาเรียกว่าเป็น เป็นมีดที่พร้อม พร้อมที่จะออกไปลุย หรือว่าเป็นหินก็พร้อมที่จะรับมีดอยู่ตลอดเวลานะ ต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยใช้ความคิดค่อนข้างมาก แล้วคุณค่อนข้างที่จะเดินเกมแบบ แบบพลาวมากๆ คุณทั้งไม่ให้ความไว้วางใจกับใคร ทั้งมีความรู้สึกว่าคนนี้จะมาหลอกไหม จะมาโกงไหม หรือมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายเลย อืม ออกแนวเครียดนะคะ แต่มันก็ต้องเครียดเนาะ เพราะว่าตาต่อตาฟันต่อฟันในเรื่องของสถานการณ์ธุรกิจนะคะ ดวงโดยรวมของชาวพฤษภนะคะ พฤษภกันมังกรในชาวราศีธาตุดินเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นดวงที่ คุณจะรู้สึกได้ของพลัง ในตัวของคุณเนี่ยจะมีความเข้มแข็งค่อนข้างมาก แล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจใคร แต่คุณก็ยังพร้อมที่จะลุยกับทุกสภาพปัญหาเลย และสิ่งที่คุณจะได้รับมาคือรางวัลของชีวิต ต้องบอกปีหน้าฟ้าใหม่เป็นปีของชาวธาตุดินจริงๆนะคะ แล้วก็สายมูนะคะ ยังต้องบูชาในสายของพญานาคอีกต่อไปนะคะ ยิ่งใครทำเรื่องที่ดินนะคะ ใครทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือใครทำเรื่องการค้าขายใดๆก็แล้วแต่พื้นที่ของคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครที่มองในเรื่องของช่วงเวลาที่ เอาโปรเจกต์มาปัดฝุ่นนะคะ เอา เอส เอ็ม อี ออกมานั่งทำอีกรอบนึง เปิดบริษัทห้างร้าน เปิดสัดส่วนของตัวเอง พื้นที่ของตัวเอง มีกิจการของตัวเองจะโดดเด่นมากในชาวราศีธาตุดินนะ แล้วต้องบอกว่าคุณจะเต็มไปด้วยความสามารถที่หลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นในความสามารถที่คุณพร้อมที่จะลุยไปนะ เหมือนนักรบที่แบบถือดาบคู่ใจเลย เพราะฉะนั้น พลังใจมาเยอะมาก ความคิดก็ไม่ประมาท เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่างมหาศาล ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชาวธาตุดิน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องการงาน ความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่คุณจะได้รางวัลและพูดง่ายว่า โปรเจกต์ของคุณจะเข้าตากรรมการ จะเข้าไปถึงหัวใจเจ้านายนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักล่ะ โอ้โห สวรรค์สรรสร้างจะทำให้คุณได้เจอพบกับคู่แท้และรักแท้ ถึงโอกาสลงล่องป่องชิ้นและแต่งงานได้ในช่วงปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็มองหาในเรื่องของความรักดีๆ จะมีเข้ามาก็จัดสรรในเรื่องของความคิด เพราะว่าความคิดของคุณเนี่ยบวกกับเซนส์แล้วก็พลังจิตที่ดี บารมีที่ได้ทำก็จะได้ส่งผลให้การมองคนจะไม่มีการผิดพลาด คนจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งดีและไม่ดี แต่คุณก็จะต้องใช้ในเรื่องความคิดให้มาก ใช้ความระแวง ตรงนี้บางทีมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตโดยรวมของในชาวธาตุดินประสบความสำเร็จตาต่อตาฟันต่อฟันจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของคิดใหญ่ทำใหญ่กิจการบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เอส เอ็ม อี หรือร้านค้าอะไรที่ตามฝันของคุณ มีโอกาสสำเร็จนะคะ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อย่าเชื่อทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะ ก็ฝากประมาณนี้ในความเป็นธาตุดินก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนที่มันมีพลังในตัวของเราค่อนข้างมาก มันจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ